เคยสงสัยไหมครับว่าพอร์ตโฟลิโอที่ดูเหมือนจะมีขนาดเล็กๆ เนี่ย
แต่เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างใน อาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลยก็ได้
ในบทวิเคราะห์นี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับ สิบ หุ้นไซส์เล็ก แต่มีสตอรี่ที่ยิ่งใหญ่และน่าจับตามอง พร้อมทั้งวิเคราะห์ถึงอนาคตที่น่าสนใจสำหรับปี สองพันยี่สิบหก กันครับ เอาละครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ตั้งแต่การตามหาหุ้นเล็กที่มีสตอรี่ใหญ่ การเติบโตแบบก้าวกระโดดของโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคใหม่ การพลิกโฉมอุตสาหกรรมดั้งเดิมด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และสุดท้ายคือกรอบความคิดสำคัญสำหรับอนาคตครับ มาเริ่มกันที่ธีมแรกเลยนะครับ ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับการขายพลั่วในยุคตื่นทองครั้งใหม่เลย นั่นก็คือเรื่องของการเติบโตของโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ เอ ไอ ครับ บริษัทแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ Astera Labs หรือ ALAB ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าพวกเขาเป็นเหมือนคนที่มาสร้างทางด่วนข้อมูลสำหรับ Cloud และ Data Center ในยุค เอ ไอ คือทำหน้าที่แก้ปัญหาคอขวดของการรับส่งข้อมูล เพื่อให้พลังของ เอ ไอ ถูกปลดปล่อยออกมาได้เต็มศักยภาพจริง ๆ
และตัวเลขล่าสุดนี้ก็บอกเราชัดเลยครับว่าเรื่องนี้จริง ในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า Astera ทำรายได้สูงถึง สองร้อยสามสิบจุดหก ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันพุ่งทะยานเกินกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้เยอะมาก สะท้อนให้เห็นเลยว่าเทคโนโลยีของพวกเขากำลังเป็นที่ต้องการอย่างมหาศาลในยุค เอ ไอ ที่กำลังบูมสุดๆ
ทีนี้เราลองมาดูผู้เล่นในฝั่งของ เอ ไอ Cloud กันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ย มันมีได้หลาย ๆ รูปแบบมาก ๆ เริ่มจาก Nebius Group หรือ NBIS ที่เน้นเจาะกลุ่มผู้สร้าง เอ ไอ รายใหญ่ไปเลยด้วยคลัสเตอร์ จี พี ยู ขนาดมหึมา แถมเพิ่งระดมทุนไปได้ถึง สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ ในขณะที่ DigitalOcean หรือ DOCN เลือกเจาะกลุ่มนักพัฒนาและธุรกิจขนาดเล็ก ด้วยบริการที่ใช้ง่าย ราคาเข้าถึงได้ แต่ก็ยังทำกำไรได้น่าทึ่งมาก ๆ ด้วย margin สูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอเคครับ ออกจากโลกดิจิตอลของ เอ ไอ กันสักครู่ แล้วมาดูกลุ่มต่อไปกัน ธีมที่ สอง นี้ก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคใหม่ครับ ซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างพลังงานและการเชื่อมต่อแห่งอนาคต
เริ่มกันที่ Ondas Holdings หรือ ONDS นะครับ บริษัทนี้เนี่ยเขามี สอง ธุรกิจที่น่าสนใจมาก ๆ เลย อย่างแรกคือการพัฒนาระบบเครือข่ายไร้สายสำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องการความเสถียรสูงสุด อย่างเช่นการรถไฟ และอย่างคือระบบโดรนอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ สำหรับงานลาดตระเวนและเก็บข้อมูลในอุตสาหกรรมพลังงานและความมั่นคงครับ
และไอ้ตัวเลข ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์นี่แหละครับ คือสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยว่าเทคโนโลยีของ Ondas เนี่ยเป็นที่ต้องการขนาดไหน นี่คือยอดคำสั่งซื้อที่รอส่งมอบ หรือ Backlog ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ถึงการเติบโตในอนาคต และการยอมรับในตลาดที่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ครับ
ต่อไปเป็นบริษัทที่มีเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก ๆ ครับ OKLO หรือ OKLO คือเขากำลังพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดจิ๋วหรือ Microreactors ที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนกากนิวเคลียร์ให้กลายเป็นพลังงานสะอาด เพื่อมาตอบโจทย์ความต้องการไฟฟ้ามหาศาล โดยเฉพาะจาก Data Center ในยุค เอ ไอ นี่แหละครับ
จุดที่ทำให้ OKLO แตกต่างเลยนะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเอง อย่างที่เห็นในข้อความนี้เลย เทคโนโลยีของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อใช้พลูโตเนียมส่วนเกินเป็นเชื้อเพลิง คือพูดง่ายๆว่าวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดกากนิวเคลียร์ก็คือเอามันมาสร้างพลังงานซะเลย นี่แหละครับคือความได้เปรียบ และเป็นสตอรี่ที่ยิ่งใหญ่มากๆ
พอมีแหล่งพลังงานแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมีที่สำหรับจัดเก็บพลังงาน เรามาดูกันที่ EOS Energy หรือ EOSE บริษัทนี้กำลังเข้ามาแก้ปัญหาใหญ่เรื่องการกักเก็บพลังงานสำหรับโครงข่ายไฟฟ้า ด้วยการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้สังกะสีเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งมันปลอดภัยกว่าเยอะ ไม่ติดไฟเหมือนลิเธียมไอออน และที่สำคัญเลยคือ มันเหมาะกับการกักเก็บพลังงานเป็นระยะเวลานานๆครับ
แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ สิบสี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันสะท้อนให้เห็นภาพเลยว่าโอกาสที่อยู่ตรงหน้า EOS เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน นี่คือมูลค่าที่เป็นไปได้ของโครงการต่างๆ ที่อยู่ใน pipeline ของบริษัท ซึ่งสะท้อนขนาดของตลาดที่ใหญ่โตมหาศาลจริง ๆ ครับ
และบริษัทสุดท้ายในกลุ่มนี้ที่น่าจับตาไม่แพ้กันก็คือ AST Space Mobile หรือ ASTS ครับ เป้าหมายเขายิ่งใหญ่มาก คือการสร้างเครือข่ายดาวเทียมที่เชื่อมต่อกับมือถือเราได้โดยตรง เป็นเจ้าแรกของโลกเลย แผนงานของเขาก็ชัดเจนมาก ๆ ครับ ตั้งแต่การปล่อยดาวเทียมชุดแรกต้นปี สองพันยี่สิบห้า เร่งการผลิต และตั้งเป้าว่าจะเริ่มให้บริการในตลาดสำคัญสำคัญได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก
เอาละครับเราเดินทางมาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้ว กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มบริษัทที่กำลังเข้าไปพลิกโฉมอุตสาหกรรมดั้งเดิมขนาดใหญ่ โดยเอา เอ ไอ และข้อมูลมาเป็นหัวใจสำคัญครับ
บริษัทแรกในกลุ่มนี้คือ ZetaGlobal หรือ ZETA พวกเขาให้บริการแพลตฟอร์มการตลาดที่ใช้ เอ ไอ เป็นตัวขับเคลื่อนเลยครับ ช่วยให้แบรนด์ใหญ่ ๆ สามารถหาลูกค้าใหม่ ดูแลลูกค้าเก่า และสร้างความภักดีได้ดีขึ้นเยอะ โดยใช้ข้อมูลมหาศาลมาวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค
และสิ่งที่มันน่าทึ่งมาก ๆ เกี่ยวกับ ZETA นะครับก็คือตัวเลข สิบเจ็ด นี่แหละครับ มันคือจำนวนไตรมาสติดต่อกันนะครับที่ผลประกอบการของเขาเนี่ยดีเกินคาด และยังปรับเพิ่มเป้าหมายในอนาคตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันเป็นเครื่องยืนยันความแข็งแกร่งของเขาได้ดีมาก ๆ เลย
ต่อมาคือ Rubrik หรือ RBRK คือในยุคที่ภัยไซเบอร์อย่าง ransomware มันระบาดหนักขนาดนี้เนี่ย Rubrik เขาทำหน้าที่เหมือนเป็นตู้เซฟดิจิทัลให้กับข้อมูลขององค์กรเลยครับ โดยรวมเอาระบบสำรองข้อมูลเข้ากับความปลอดภัยทางไซเบอร์ เพื่อปกป้องและกู้คืนข้อมูลสำคัญจากภัยคุกคามสมัยใหม่
ตัวเลข พันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ยมันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับเกี่ยวกับขนาดของธุรกิจ Rubrik นี่คือรายได้ประจำแบบบอกรับสมาชิกต่อปี หรือที่เขาเรียกกันว่า เอ อาร์ อาร์ ซึ่งมันไม่แค่บอกว่าเขาโตเร็วนะครับ แต่ที่สำคัญกว่าคือมันเป็นรายได้ที่มั่นคงมากๆทำให้คาดการณ์อนาคตได้ง่ายขึ้นด้วย และบริษัทสุดท้ายของลิสต์เราในวันนี้ Lemonade หรือ LMND ครับ ภาพนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดสุดๆ ไปเลยนะครับว่า Lemonade เนี่ยเขากำลังเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการประกันภัยยังไง จากรูปแบบเดิมๆที่เต็มไปด้วยเอกสารและตัวแทน มาสู่รูปแบบใหม่ที่ใช้ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติทำให้การเคลมประกันเสร็จได้ในไม่กี่วินาที แถมยังมีโมเดลเพื่อสังคมอย่าง Give Back อีกด้วย เอาละครับ หลังจากที่เราได้ดูบริษัททั้ง สิบ แห่งไปจนครบแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาสรุปเป็นกรอบความคิดสำหรับอนาคตกันบ้างดีกว่า ว่าเราได้ข้อคิดอะไรสำหรับนักลงทุนระยะยาวกันบ้าง
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอย้ำตรงนี้ก่อนว่าการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด
ประเด็นสำคัญเชิงกลยุทธ์ที่เราพอจะสรุปได้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ให้ความสำคัญกับเมกะเทรนด์ที่มันทรงพลังจริง ๆ สอง วิเคราะห์ความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือคูเมืองของธุรกิจให้ดี สาม ทำความเข้าใจความเสี่ยงในการดำเนินงานและความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องทำการบ้านด้วยตัวเองเสมอครับ
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอปิดท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า ในบรรดาบริษัทต่างๆ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งวันพรุ่งนี้ตัวไหนที่กำลังซ่อนตัวอยู่ต่อหน้าต่อตาเรา ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้ามีหัวข้อไหนที่อยากให้เรานำมาวิเคราะห์อีกก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยครับ